ครับสวัสดีครับทุกคนมาอีกแล้วครับเจ้าตัว zoomer-x นะครับทุกคน มาดูการ เปลี่ยนยางนะครับทุกคนนี่ครับเปลี่ยนยางแบบสไตล์ร้านเรานะครับไม่มี เครื่อง งัดยางหรือว่าเครื่องไฮดรอลิกนะครับทุกคนก็จะเป็นการงัดมือด้วยมือนะครับ เราสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดู บรรยากาศการถอดยางนะครับสำหรับช่าง ที่ไม่มี เครื่องงัดยางนะครับก็สามารถเปลี่ยนยาง ให้กับลูกค้าเพื่อไปต่อได้ครับเพราะว่างานคันนี้นะครับทุกคน คันนี้ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าหมดสภาพพอสมควรนะครับทุกคนดู ไปไม่ได้นะครับทุกคน ลูกค้าไปไม่ได้นะครับก็ เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าชั่วคราวนะครับ อันนี้เราก็ทำได้นะครับเหมือนงัดยางงัดงัดยาง แบบไม่ต้องมีเครื่องไฮดรอลิกก็เปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ นี่ครับมันขั้นตอนจะยากตรงเอายางออกนี่ครับถ้าปืนลมยิงไม่ออกนะครับนี่ไม่ยิงเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับทุกคนค่อยๆทำนะครับ นี่คือ แบบมันแน่นนะครับทุกคนปืนลมยิงไม่ได้นะครับไม่ยิงเลยนะครับ มองด้วยสภาพแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้มือ ตอกนะครับใช้ลูกบล็อกนะครับเอารถออกมานะครับเอาออกมาแล้ว ก็เอารถตั้งขึ้นระวังบังโคลนนะระวังบังโคลน ครับ เราก็จะงัดกันตรงนี้เลยนะครับทุกคน ง่ายๆ นี่ครับทุกคน เตรียมความพร้อมนะครับ เดี๋ยว ช่างเราจะงัดให้ดูเลยนะครับทุกคนว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีเนาะงัดยางเรเดียล แบบว่าไม่ใช้แท่นไฮดรอลิกนะครับนี่ครับ รถมันไปไม่ได้แล้วนะครับทุกคนยางมันอ่อนมันนิ่มไปหมดนะครับ ครับงัดยางก็รองด้วยกระป๋องน้ำมันเครื่องสักเล็กน้อยนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ แม็กลูกค้าเป็นรอยนะครับทุกคน นี่ครับนี่ นะครับง่ายๆครับถ้ายางอ่อนๆนะครับก็สามารถ ใช้ เหล็กงัดยางงัดได้นะครับทุกคนในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับไม่มี ลูกค้าไปต่อไม่ได้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้ เมื่อกี้เราก็จะลองเติมลมให้แล้วนะครับ ปรากฏว่าเติมไม่เข้านะครับเพราะว่าลูกค้าปลดมา ยางมันหลุดขอบไปแล้วนะครับทุกคนยางมันเสียเนาะ โอเคนะครับทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้นะครับ สำหรับ วิธีการ อถอดยางเรเดียลนะครับ ทุกคนแบบว่าไม่ใช้แท่นไฮดรอลิกนะครับ ทุกคน ก็ขึ้นอยู่ที่ความพยายามและเวลานะครับ ถ้ามีเวลาก็สามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ ใส่ยางกันครับ